คนบางคนมาประพฤติธรรมกลับกลายเป็นที่รังเกียจของทางบ้านเคยเป็นไหม เข้ากับใครก็ไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องแก้ไข อันนี้ผิดแล้วประพฤติธรรมผิดแล้วประพฤติธรรมเนี่ยต้องฉลาดกว่าเขาเพราะเรามาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้ามันต้องมองสถานการณ์เขาออกแล้วแก้ปัญหาได้ใช่ไหมล่ะหลักการคืออย่างนี้ เข้าไปเกื้อกูลเขาได้แก้ปัญหาเขาได้ยิ้มแย้มแจ่มใสทันต่อสถานการณ์เพราะธรรมะเป็นแบบนี้ปัญญาเป็นแบบนี้ใช่ไหม ฉันทาวิริยะจิตตปัญญาเนี่ยเป็นเป็นคนมีพลังอ่ะพลังชีวิตแต่ไม่ใช่เป็นอยู่ด้วยทิฏฐิเมื่อวานเป็นยังไงฉันก็จะเป็นแบบนี้เคยเห็นคนขับรถไม่ไม่ดูคนอื่นไหม น่ารำคาญนะคือขับรถตามทิฏฐิของฉันฉันไม่สนใจหรอกเขาจะเป็นยังไง จราจรยังไงไม่สนเนี่ยฉันจะขับตาตะบี้ตะบันตามทัศนคติตามทิฏฐิตามความเชื่อความชอบของฉันเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นปัญหา ก็เรียกว่าเป็นคนไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจชีวิตไม่เข้าใจหลักการเชื่อมประสานมนุษย์เลยว่างั้นเถอะเห็นเมื่อไหร่ก็เป็นอย่างนั้นแหละและแถมยังประกาศยืนยันทิฏฐิทัศนคติว่าฉันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ชอบวิธีการที่จะเป็นแบบนี้เท่านั้น นี่ก็ไปเลยแต่เนี้ยสังเกตก็คือว่าเมื่อบุคคลหรือเราไปสัมพันธ์กับใครแล้วเนี่ย ดูวัดผลจากการที่คนคนนั้นเนี่ยเขามีพฤติกรรม อ่อนโยนจริง มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเพิ่มขึ้นจริง ใช่ไหมเขามีศรัทธาในพระรัตนตรัยเพิ่มขึ้น แล้วก็มีศีลที่รักษาได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในการประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องดีงามมากขึ้น อันนี้แปลว่าประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ แต่ว่าเราไปรู้จักกับใครตั้งแต่นั้นเขากลายเป็นคนที่ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยเลยจิตใจเกิดกิเลสแล้วมีทิฏฐิเล่นพระเล่นพวกแล้วก็เป็นคน ประเภทที่แข็งกระด้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ผิดแน่นอนแล้วไปคบกับใครรู้สึกเขาแข็งไปเลยจากใครเป็นคนอ่อนโยนกลายเป็นคนแข็งกระด้าง จากคนที่เคารพพระรัตนตรัยก็กลายเป็นจิตใจ ไม่เคารพพระรัตนตรัยเคยให้ทานก็ไปเป็นมีทิฏฐิล็อกอะไรเงี้ย เข้าใจยังมันกลายเป็นแบบนั้นมันก็เห็นเห็นกันอยู่ใช่ไหมล่ะเห็นเห็นกันอยู่พอมองออกไหมท่านถึงบอกว่าพวกกลุ่มเราทั้งหลายที่ศึกษาธรรมะเนี่ยเราจึงพยายามพัฒนาตนเองอย่างมากเลยสังเกตดูดิ พยายามบอกว่าเอ้ยมัน มันต้องสามารถประพฤติปฏิบัติต่อกันได้ดีขึ้นนะถ้าถ้าสังเกตไม่ยากกลุ่มใดคณะใดเนี่ยเวลาไปรวมกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นลักษณะว่าทั้งอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันสารพัดเลยเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันอันนี้ผิดอันนี้ไม่ได้เรื่องแล้วงานนั่นไม่ได้เรื่องแล้วแต่ว่านุ่มนวลอ่อนโยนต่อการรักเชื่อมประสานสามัคคีกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัว มีการเกื้อหนุนกันไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชังเสมอต้นเสมอปลายเสมอในสุขและทุกข์เนี่ยอันนี้ชัด แปลว่านั่นแหละมันเข้าไปเชื่อมประสานกันเรียบร้อยแล้วมีเมตตาพูดกันด้วยเมตตาพูดกันด้วยกรุณาพูดกันด้วยมุทิตาเนี่ยมองกันเนี่ยด้วยปิยะจักษุ มองกันก็มีความรักปรารถนาดีเอื้อทอนต่อกันอยู่ใกล้กันแล้วมีความสุข มันไม่แปลกแยกไม่กระด้างกระเดืองหรือไม่ไม่ไปบอกว่าเฮ้ย ไปเบ็ดเสร็จไปทำกลุ่มนั้นให้เขาแตกกันอะไรเงี้ยไม่ทำ กับรู้สึกเชื่อมประสาน เชื่อมประสาน ปรารถนาให้คนรักกันสามัคคีกันถ้ารู้มันจะแตกกันก็เข้าไปเชื่อมเข้าไปเชื่อมเข้าไปเชื่อมคือไม่ใช่หวังว่าเขาจะมารักเราเขาจะมารักเราไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ มีหวังว่าให้เขาเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมไม่ใช่เข้าถึงเราเข้าถึงพระรัตนตรัยและเข้าถึงธรรมเท่านั้น เราไม่เกี่ยว มันเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ว่าเออเนี่ยไปนั่งแล้วที่นั้นไม่มีใครมานั่งคุยกับเราเลยโอ้ไม่ได้เนี่ยต้องไปพูดจาทั้งหมดอยากให้คนมาคุยกับเรามารักเรามาเห็นใจเรามา support เราเอาอาหารมาให้เราเอาที่อยู่มาให้เราไม่ใช่เลยปรารถนาให้คนรักกันปรารถนาดีเอื้อทอนต่อกันถ้าเห็นตรงไหนมันจะล้าวกันเข้าไปเชื่อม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 เข้าใจยังหลักการคือการประพฤติธรรมมันเป็นแบบ